I don't really want no friends now. Is it cool that I
ฝีมือการปรุงกับข้าวจากพ่อครัว จากพ่อครัวลูกเขยทำให้แม่ยายนะคะ วันนี้เราจะทำสังฆทานถวายพระ แล้วก็มีอาหารเพลซึ่งลูกจะทำกับข้าวอะไรดีนะให้ถวายพระ <laughs> จะทำน้ำพริกที่แม่ชอบลูกก็ทำไม่เป็นทำกับข้าวอย่างอื่น ครัวของลูกก็ไม่สมบูรณ์ อันนี้เป็นครัวพักผ่อนที่เป็นครัวเล็กๆเนาะกับกระทะไฟฟ้า ก็เลยคิดเมนูกะเพราหมูสับให้ อ่า ถวายพระ อาเฮียจะเป็นคนปรุงให้นะคะ รอดูฝีมือ กะเพรากะเพราหมูสับจากกระทะไฟฟ้า จากบ้านสวนลมูลรักจังนะคะ จากฝีมืออาเฮียรอดูนะคะ ขณะนี้กำลังละเลงไข่ดาว ไข่ดาวสวยงามมาก ได้กี่ฟองแล้วคะ ได้สองฟองแล้วสามฟองแล้ว เราจะทอดทั้งหมดแปดฟอง ออกมาสวยงามแค่ไหน ติดตามติดตาม ไข่ดาว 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 กะเพราหมูสับก็ต้องมีไข่ดาว จากฝีมือพ่อครัวหัวป่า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  บ้านจากประจำบ้านสวนลมูลรักจังนะคะ พ่อครัวประจำบ้านสวนลมูลรักจัง อันนี้จะไม่ใช่ครัวซะทีเดียวนะคะ แต่จำลองนะคะทำกับข้าว เนี่ยค่ะ ถวายพระเพลวันนี้ เย้